สวัสดีครับสำหรับผู้ที่สนใจแบบประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับแบบเนี้ยก็จะเน้นเรื่องของการคุ้มครองค่ารักษาเนื่องจากอุบัติเหตุนะครับก็สำหรับแผนประกันเนี่ยก็จะมีหลากหลายแผนมากเลยตรงเนี้ยตัวประกันแบบเนี้ยไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำแนบกับประกันชีวิตนะครับเพราะว่าจะเป็นประกันที่แยกเป็นตัวเดี่ยวๆเลยก็ในแต่ละแผนเนี่ยก็จะมีวงเงินในการรักษาที่แตกต่างกันแล้วก็ผลประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นแผนประกันที่ชื่อว่า AAPA 2008 นะครับตัวเนี้ยจะรับประกันตั้งแต่อายุ 16 ปีนะครับจนถึงอายุ 60 ปีแล้วก็จะมีเรื่องของรายได้ขั้นต่ำต่อปีเข้ามากำหนดด้วยแต่ว่าในแต่ละแผนเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกได้ก็จะมีหลากหลายแผนมากแล้วก็ผมขอพามาดูที่ผลประโยชน์ละกันว่าถ้าสมมุติเป็นแผน PA 2008 เนี่ยที่ยกตัวอย่างเนี่ยเขาให้ผลประโยชน์เรื่องอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือเรื่องของกรณีเสียชีวิตนะครับสูญเสียอวัยวะแล้วก็สายตาก็จะจ่ายเป็นจำนวนทุนประกันนะครับก็คือ 500,000 บาทหรือกรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนี่ยก็จะจ่ายทุนประกัน 500,000 บาทเช่นเดียวกันหรือว่ากรณีถูกฆาตกรรมทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยก็จะจ่ายอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับแล้วก็กรณีเสียชีวิตจากการขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ตัวเนี้ยก็จะจ่ายออกมาเป็นทุนประกันให้ 250,000 บาท แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับคือส่วนที่จะคุ้มครองค่ารักษาที่เกิดขึ้นเมื่อเราไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ทั้งผู้ป่วยในแล้วก็ผู้ป่วยนอกนะครับสำหรับประกันอุบัติเหตุจะอยู่ที่ 35,000 บาทตรงเนี้ยเวลาเราจะเลือกแบบประกันอุบัติเหตุเนี่ยก็ให้เน้นที่ดูเรื่องของค่ารักษานะครับเป็นหลักเลยว่าเราพึงพอใจไหมเราคิดว่ามันเพียงพอสำหรับการโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรือว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีความคุ้มครองเรื่องของอุบัติเหตุในวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยถ้าเราเกิดสูญเสียชีวิตได้รับอุบัติเหตุในวันนักขัตฤกษ์เนี่ยก็จะได้รับทุนประกัน 500,000 บาทนะครับคนข้างหลังก็จะได้รับไปแล้วก็ในส่วนของผลประโยชน์กระดูกแตกหักเนี่ยถ้าเป็นแบบแพ็กเกจเนี่ยก็จะไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นแผนอื่นเนี่ยก็จะมีนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของค่าเลี้ยงดูรายเดือนสำหรับ การใช้ชีวิตในระยะเวลา 60 เดือนในกรณีที่เราเกิดกรณีทุพพลภาพนะครับก็จะได้รับเป็นเดือนละ 9,000 บาทแบบนี้แล้วก็ในส่วนของค่าเลี้ยงดูบุคลากรในครอบครัวหรือผลประโยชน์ค่าปลงศพเนี่ยถ้าเป็นแผน PA 2008 เนี่ยก็จะไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแผนอื่นๆเนี่ยเราก็จะต้องไปดูว่าในตารางเนี่ยเขามีผลประโยชน์ส่วนอื่นเพิ่มเติมมายังไงนะครับโดยที่เบี้ยประกันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขั้นอาชีพนะครับถ้าเป็นแบบประกัน PA 2008 เนี่ยขั้นอาชีพ1เนี่ยจะอยู่ที่ 2,800 บาทแต่ว่าถ้าเป็นขั้นอาชีพ2เนี่ยจะอยู่ที่ 3,500 บาทขึ้นอยู่กับอาชีพนะครับเพราะว่าแต่ละอาชีพเนี่ยจะมีความเสี่ยง ในการทำงานเนี่ยไม่เท่ากันอย่างเช่นกรณีที่เราทำงานอยู่ในออฟฟิศเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงน้อยกว่าทำงานอยู่ในฝ่ายผลิตหรือการก่อสร้างอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับตรงเนี้ยก็จะต้องมาพิจารณากันอีกทีนึงนะครับโดยที่ช่วงอายุเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับก็ลองดูได้ว่าเราอยู่ในช่วงอายุไหนเราพึงพอใจกับแผนประกันแบบไหนสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลดโบรชัวร์เนี่ยเพื่ออ่านรายละเอียดลองดูแผนประกันต่างๆนะครับเพราะว่าในตัวแบบ PA เนี่ยมีแผนประกันให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับโดยที่อาจจะเน้นไปที่เรื่องของค่ารักษาพยาบาลอย่างที่ผมบอกนะว่าเราคิดว่าค่ารักษาพยาบาลวงเงินเท่าไหร่เนี่ยถึงจะเพียงพอในการรักษาหรือโอกาสความเสี่ยงที่เราจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับตรงนี้สามารถดาวน์โหลดโบรชัวร์ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการที่จะทำประกันอุบัติเหตุฉบับเนี้ยก็สามารถติดต่อผมได้ที่ลิงก์ inbox ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ